ในยามที่ท้อแท้ขอเพียงแค่คนหนึ่ง จะคิดถึง และคอยห่วงใย ในยามที่ชีวิตหม่นหมองร้องไห้ ขอเพียงมีใคร ปลอบใจ สักคน
ในวันที่โลกร้างความหวังให้วาดมันขาดมันหายใครจะช่วยเติมเพิ่มพลังใจ ให้ฉันได้เริ่มต่อสู้อีกครั้ง บนหนทางไกล
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฝัน
สวัสดีครับผมสำลี
ให้ไฟ
รักสุธีสสบัญชีรายชื่อพรรคภูมิใจไทยวันนี้นะครับผมมารับใช้พี่น้องตำรวจนะครับที่สภ.เมือง มหาสารคามซึ่งบริเวณนี้นะครับเป็นเป็นพื้นที่เสี่ยงอย่างหนึ่งนะครับเพราะว่ามีพี่น้องมาใช้บริการเยอะแยะไม่ทราบว่ามาจากไหนบ้างนะครับก็ถือว่าเป็นพื้นที่เสี่ยงนะครับก็จึงอยากจะมาขอ ขอทำความสะอาดนะครับฉีดยาฆ่าเชื้อให้นะครับเพื่อพี่น้องตำรวจจะได้ทำงานอย่างอย่างปลอดภัยนะครับทุกคนจะพี่น้องมาก็จะปลอดภัยนะครับก็ขอทำหน้าที่นะครับขอรับใช้พี่น้องตำรวจด้วยความ ด้วยด้วยความจริงใจนะครับและก็ทีมงานสองคนนี้นะครับปกติก็จะไป ส่งพี่น้องจากโรงพยาบาลกลับบ้านจากบ้านมาโรงพยาบาลวันนี้ก็มารับใช้พี่น้องตำรวจตรงนี้นะครับครับขอให้ทำหน้าที่อย่างเต็มที่พี่น้องตำรวจก็จะได้ ได้มีความรู้สึกปลอดภัยนะครับผมก็จะส่งเพียงแค่นี้นะครับผมก็จะกลับเลยนะครับครับขอบคุณมากครับครับครับ
ใครหนอ ขอเป็นทานให้ฝันให้ไฟ
ให้ชีวิต ได้มีแรงใจ